ฟ้าหลังฝน เจี๊ยบ เบญจพร สะบั้นรักสามีรุ่นลูก เรียก3 ล้านสามีเด็กห่าง 21 ปีหนีมั่นสาวอื่น ฟ้าหลังฝน เจี๊ยบ เบญจพร อย่าขาดหนุ่มรุ่นลูกลั่นมีรักใหม่ ไม่หวั่นถูกหลอกซ้ำสอง แรกเริ่มจูงมือกันเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ก่อนจะจบชีวิตคู่ลงสำหรับเรื่องราวชีวิตคู่ของลูกทุ่งสาว เจี๊ยบ เบญจพร อาสยาม ที่รู้ความจริงว่าสามีเด็กไม่ได้มีตนเพียงคนเดียวอีก ทั้งยังไปมั่นหมายสาวอื่น จนทำให้เจี๊ยบ เบญจพรถึงกับเสียศูนย์ เชื่อไหมตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงทุกวันนี้ไม่เคยคุยกันเลย เหมือนเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งครอบครัวเขาด้วยนะคะ พ่อแม่เขาด้วยและตัวเขาเองด้วยไม่เคยคุยกันเลยทางเขาก็ยังเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือทั้งชีวิตเราทำมาหากินมาคิดแค่ว่าจะสร้างตัวแล้ว แต่เรากลับมาเชื่อในรักแท้ในตอนที่เราแก่ไป เพราะฉะนั้นเวลาเสียหลักเราเหมือนจะเจ็บกว่าคนอื่น เสียเวลาเสียโอกาสเยอะมาก ถ้าถามว่าใจเป็นยังไงเราโอเคแล้ว แต่ถ้าเรื่องสิทธิ์หรือสิ่งที่ควรจะเป็นไปในฐานะลูกผู้หญิงที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเราเองกับเรื่องความรักเคยพูดว่าจะไม่เอาแล้ว แต่กลับมีเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหลายคนทักว่า ห้ามเปิดตัวเราเคยพูดว่าจะไม่เอานะแต่พอช่วงที่ผ่านมามันก็เริ่มมีคนเป็นห่วง เราก็เลยเปิดใจเราก็จะได้สดใส เราคงคิดว่า เราคงไม่กล้าแต่งงานปีหน้า เราคงไม่แต่งแล้วพูดเผื่อคนคุยด้วย เราตกลงเลยว่าเราขอคุยแบบสบายใจบางทีบางอย่างมัน ไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยานะคะมันเป็นกำลังใจกันดีกว่า เติมสิ่งที่เราขาดมีความเป็นห่วงเป็นใยความคิดถึงเอื้ออาทรกันบางทีมันอาจจะดีกว่านั้น ก็ได้ดวงเรานะเขาทักว่าถึงมีรักก็ไม่เคยเปิดเผย ถามว่ายังเป็นหนุ่มน้อยไหมกลางๆไม่เด็กขนาดนั้น ไม่เปิดมาก แต่ไม่ใช่ว่าขนาดไม่ให้เกียรติกันเลยเผื่อวันข้างหน้าเราจะได้เจอคนที่ดีจริง ฮ่าฮ่าเราจะพลาดโอกาสแต่ตอนนี้เอาเป็นว่าแค่เติมกำลังใจให้กันในการที่เราจะคุยกันเดินหน้าต่อไปเราลงตัวแล้ว และใครเข้ามาตอนนี้ถือว่าโชคดีเพราเราไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้เขาหลอกเขาไม่มีอะไรจริงๆ ถ้าเขาเข้ามาเรารู้ได้เลยว่าเขาจะเอาอะไรคะระดับนี้ยังต้องหวังอะไรกันอีกเหรือคะมันไม่ใช่แล้ว ตอนนี้มองในมุมบวกๆแล้วค่ะ